สวัสดีครับ น้องอานครับ สินค้า Agel มีตัวเด่นหลายตัวครับ แต่ว่าตัวหนึ่งที่เด่นมาก ๆ เลยคือตัวนี้ครับ Umi ครับ เนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสาหร่ายทะเลนะฮะชื่อฟูคอยแดน ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษหลายอย่างหนึ่งเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับ อะไรก็ตามครับ ถ้าเลือดเราไหลเวียนดีนะครับทุกๆศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอ่อเช่น นวดแผนไทยกินวิตามินอะไรต่างๆ ถ้าเลือดเราไหลเวียนดีเนี่ยนะฮะสุขภาพทั้งตัวจะดีหมด นอกจากไหลเวียนดีแล้วนี่สองมันเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีการกระตุ้นให้ไขกระดูกเนี่ยผลิตสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์เนี่ยคือเซลล์ตัวอ่อนที่จะไปเสริมสร้างเซลล์ทั้งหมดของร่างกายแหละครับ คือถ้าเกิดมาแถวผิวหน้ามันก็ทำให้ผิวเราดูดีขึ้น หัวใจดีขึ้น ตับดีขึ้น สมองดีขึ้นนะจริงๆมันเสริมทุกๆเซลล์นะครับ แล้วก็เมื่อเรามีผลทานดีเนี่ยก็ทำให้เราป่วยยาก ถ้าป่วยเนี่ยแนะนำช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงถ้าป่วยนะฮะกิน Umi เนี่ยนะฮะอย่างน้อยวันละสองสามซองเนี่ยผมไม่กล้าการันตีเลยภายในวันเดียวหรือคืนเดียวเนี่ยอาการป่วยดีขึ้นทันทีเลยนะครับ
ตอนนี้เทรนด์ที่มาแรงที่สุดก็คือเทรนด์สุขภาพจะเป็นเรื่องผิวพรรณหน้าหน้าสวยใสไร้สิว
ครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ว่าจะ กินตัวไหนดีผิวถึงจะสวยใสไร้สิวเหมือนคุณหมอค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาจริงๆของเราเนี่ยมีทั้งเจล Ceutical คือลักษณะแบบนี้ กับอีกตัวหนึงคือเจลแคร์นะครับเจล Ceutical เนี่ยตัวที่กินแล้วหน้าใสเลยเนี่ยนะฮะมีอยู่ สอง ตัวหนึ่ง เอ็กโซ สอง ฮาร์ด น้องอันสงสัยไหมฮะทำไมฮาร์ดกินแล้วหน้าใสมันเกี่ยวกับหัวใจไม่ใช่เหรอ
ก็แอบสงสัยเหมือนกันอ่า
แอบสงสัยเหมือนกันนะครับ
คุณหมอช่วยบอกทีว่าในฮาร์ดมีอ่าส่วนประส่วนประกอบอะไรที่สำคัญแล้วทำให้เรามีผิวพรรณที่สดใสอะค่ะ
ครับเอ็กโซไม่สงสัยอยู่แล้วเพราะมันเป็นต้านอนุมูลอิสระทำให้หน้าใสอยู่แล้วเอ็กโซแต่ฮาร์ดเนี่ยนะครับมีสารตัวหนึ่งจริงๆเรารู้จักดีสารตัวนี้ชื่อโคคิวเทนนะพอบอกโคคิวเทนปุ๊บคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องสำอางเนี่ยอ๋อรู้เลยตอบอ๋อเลยไม่ต้องพูดอะไรต่อนะครับเพราะโคคิวเทนเนี่ยเขาเอาไปใส่ในเครื่องสำอางหลายตัวแล้วมาทาที่ผิว แต่ของเราเนี่ยเป็นโคคิวเทนใช้กิน พอกินก็ปุ๊บ ฤทธิ์อย่างหนึ่งโคคิวเทนคือไปบำรุงเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยฟื้นตัวมีพลังงาน แล้วปัจจุบันที่เซลล์ผิวเซลล์ผิวก็มีพลังงานฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ นั่นเลยทำให้กินฮาร์ดคู่กับเอ็กโซหน้าใสเร็วมาก แล้วใสคงทนถาวรนะฮะประกอบกับใครใจร้อนนะฮะอยากเห็นเร็วกว่านั้น ก็แนะนำใช้เจลซูติโทษเจลแคร์ก็คือตัวสกินแคร์เจ็ดชิ้นนะครับเจ็ดชิ้นเช้าเจ็ดชิ้นเย็นเจ็ดชิ้นเช้าเจ็ดชิ้นเย็นสองวันครับสองวันหน้าตาจะดูใสขึ้นนุ่มขึ้นเนียนขึ้นทันทีเลยภายในสองวัน ใช้คู่กันครับ กิน เอ็กโซบวกฮาร์ดใช้เจลเจลแคร์ใช้บำรุงผิวนะครับใสแน่นอนครับ สุดยอดมากๆครับ ต้องลองใช้ใช้ดูครับ แล้วจะประทับใจ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ